วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง การแต่งภาพด้วยโปรแกรม Adobe Lightroom Classic นะครับ อย่างที่เคย ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างในตอนที่แล้ว คราวนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลย นะครับสำหรับผู้ที่สนใจและก็ยังไม่เคยใช้โปรแกรมนี้มาก่อน ต้องออกตัวก่อนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ว่าได้สนใจและก็ศึกษา โปรแกรมนี้มานานพอสมควร และก็ได้ฝึกหัดทำมาเรื่อยๆ จนถึงเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชันที่ สิบสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โดยจะใช้ภาพนี้เป็นตัวอย่าง อันแรกมาทำความรู้จักกับตัวโปรแกรมก่อน นะครับ Lightroom นี่มันมีอยู่สองโปรแกรมด้วยกัน นะฮะ อันแรกก็เป็น Lightroom เฉยๆ ที่ใช้ได้ทั้งบน พี ซี บน Mac กับบน มือถือที่เป็น Android และก็ iOS นะครับ อันนั้นก็จะมีฟังก์ชันทำงานน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ย เราสามารถใช้ได้เฉพาะบนเครื่อง พี ซี Windows กับเครื่อง Mac นะฮะ ที่มีฟังก์ชันการทำงานมากกว่าซับซ้อน สามารถแต่งได้หลากหลาย อันนี้เราจะยกตัวอย่างของ Lightroom Classic ก่อนนะครับ ทำความรู้จักกันเลยตั้งแต่เริ่มต้น อันแรกก็คือ เมนู แถวบนสุดมันก็จะมีไฟล์นะครับ ที่เราจะสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ เลือกเปิดไฟล์สร้างแคตตาล็อกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับนำเข้าส่งรูปออก อันที่สองก็เลือกเป็นโปรแกรมของการ Edit นะฮะที่จะเลือกต่างๆ แล้วก็เป็น Library ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ เป็นเรื่องการจัดการเกี่ยวกับรูปภาพโฟโต้นะครับ ไม่ว่าจะขยายตัดต่อ อะไรต่ออะไร Metadata ก็เป็นจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรูป ในรูปต่างๆเนี่ยถ้าเป็นกล้องสมัยปัจจุบันก็จะมีการบันทึกข้อมูลเอาไว้ทั้งวันที่ถ่ายสถานที่ถ่าย แต่ว่าถ้าเป็นกล้อง สมัยเก่ามันจะไม่มี จี พี เอส นะครับ วิวก็เป็นเรื่องของการจัดการ มุมมองทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นทางเลือกก็จะผ่านไป เอาง่ายๆ เริ่มกัน เริ่มฝึกไปเรียนรู้ไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างภาพนี้มา ภาพนี้เนี่ยถ่ายในตอนเช้าซึ่งมี หมอกค่อนข้างเยอะและก็แสงอ่อนๆนะฮะ เราถ่ายด้วย มือนะครับไม่ได้มีขาตั้งเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งความเร็วเอาไว้สูงหน่อยก็คือ ตั้ง ความเร็วชัตเตอร์ไว้ที่หนึ่งร้อย แล้วตั้งรูแสงไว้ที่ค่า F ที่ สิบเอ็ด ส่วน การรับแสงค่า ไอ เอส โอ เราตั้งไว้ที่ สองร้อย ผลที่ออกมาก็คือภาพที่เป็นตุ่นๆอย่างเงี้ยนะครับฟ้าก็ตุ่นสีก็มัวๆถ้าเป็น ถามโดยสามัญสำนึกทั่วๆไป เราจะปรับอะไรครับเกี่ยวกับภาพนี้แน่นอน ปรับให้ภาพมันมีความสว่างขึ้นมีสีสดใสขึ้นสมมติโจทย์เราเป็นอย่างนี้ นะครับ ที่ มุมขวาบนมันก็จะเป็น เมนูให้เลือกคือ Library นะครับ ที่เราสามารถเลือกดูได้ทั้ง ทั่วๆไปกับดูเฉพาะรูปใหญ่ๆนะครับ อันที่สองก็เป็นการ แต่งรูปโปรแกรม Develop นะแล้วก็เป็นเรื่องแผนที่เรื่องอะไรต่ออะไรขอข้ามไปก่อน ก็มา เราจะแต่งรูปนี้เราก็ต้องมาที่ตัว Develop อันนี้นะครับ อันแรกเลยง่ายที่สุด ก็คือถ้าเราคลิกไปที่ตรง Basic เนี่ย เขาก็จะมีให้เราเลือกเราจะทำเป็นรูปขาวดำหรือเปล่านะครับสมมุติเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยรูปสีที่เราถ่ายมันเป็นขาวดำทันที นะครับหรือจะเป็น เอช ดี อาร์ ที่ยังจะไม่พูดถึง กับอีกอันก็คือ Auto นะครับ เราก็คลิกออกก่อน เนี่ย อันนี้ก็คือภาพเดิมนะครับ ถ้าง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลยเพียงแต่รู้ว่าจะกดตรงไหนก็คลิก Auto เข้าไป นะครับพอคลิก Auto ปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยทันทีเลยภาพโดยรวมเนี่ยสว่างขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก่อน หลัง ก่อน หลังนะครับเราพอใจยัง โดยทั่วไปก็ยังไม่โอเค เราอยากจะให้ฟ้าเนี่ยมันมี สีฟ้าเพิ่มขึ้น เล็กน้อย เราจะทำอย่างไรดีนะครับ ก็ไปใช้ถ้าท่านดูตอนที่แล้วนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า mask masking นะครับ อยู่ ทางด้านมุมขวาของจอเนี่ยเป็นรูป จุดๆรูปอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็คลิกเข้าไป นะครับ เขาก็จะมี ให้เราเลือกว่าเราจะ mask ตรงไหน mask ที่ตัวคน mask ที่ท้องฟ้า mask ที่ background ในกรณีนี้เราจะแก้ไขท้องฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ท้องฟ้า แล้ว เครื่องนี้ก็จะประมวลผลตรงนี้ โดยจะมี overlay ที่เป็นสีแดงๆให้เรารู้ว่า นี่นะคือพื้นที่ที่เราจะ แก้ไข สมมุติว่าเราไม่แต่งอะไรไม่ไม่แก้ไขนะครับ ส่วนนี้มันอาจจะล้ำเข้ามาบนต้นไม้บ้าง เพราะว่ากิ่งกิ่งมันเล็กๆๆๆเนี่ย ถ้าเราจะไปเลือกเอาเฉพาะกิ่งไม้ก็คงจะยากพอสมควรนะครับ ก็ถืออนุโลมไปก่อน เอาละ เราจะปรับส่วนนี้ใช่ไหม เราจะปรับ ให้เป็นยังไง ให้มันสว่างขึ้นนะครับ เนี่ยสมมุติอันนี้ก่อนปรับ หลังปรับ ก่อนปรับ นะครับ หรือมาทางนี้ก็มืดไปเลย นะครับ อันนี้ ปกติ แต่เรา เราจะไม่ปรับตรงนี้ เราต้องการปรับสี มาดู มันมีตัวเลือกตรงไหน เลื่อนมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่า อ๋อ มี color นะครับ color ก็คือ ให้เลือกว่าเราจะ ปรับสี แล้วก็คลิกเข้าไปที่ color เขาก็จะมี temp ก็คืออุณหภูมิของของภาพจะให้ออกมาแนวโทน เย็นๆ หรือโทนร้อนๆ ถ้าเป็นโทนร้อนๆ สมมุติเราเลื่อนเลื่อนมาทางขวานะครับ ท้องฟ้าก็จะเหมือนกับตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกนะฮะ มีสีส้มๆ แต่เราไม่ต้องการอันนี้ เราต้องการสีฟ้าใส แล้วก็เลื่อนเข้ามา ทางซ้ายมือทางด้านที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเห็นว่า อ๋อ ฟ้าก็เริ่มมีสีสันขึ้น นะฮะ ไม่ไม่เป็นสีขาวซีดๆเหมือนเดิม สมมุติเราพอแค่นี้ ให้บริเวณตรงนี้ที่สว่างก็คงคงจะเป็น ดวงอาทิตย์นะครับ ที่มันขาว แต่ว่าเนื่องจากมีบอกหมอกบังเราก็เลยไม่เห็นไม่เห็นลักษณะที่มันชัดเจนเท่าไหร่ สมมุติเราพอใจแล้ว โอเคแล้วก็กด enter เข้าไป ต่อไปเราอยากจะแก้อะไรอีก ตัวคนตัวนางแบบ นางแบบนี้อาจจะมืดๆไปหน่อย เราอยากจะเพิ่มความสว่างให้นางแบบใช่ไหม ไปที่ไหน ก็ต้องกลับมาที่ masking ใหม่ นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกตัวบุคคล subject แทน นะครับ เครื่องก็จะประมวลออกมาให้ให้เรารู้ว่า เครื่องเลือกส่วนไหนของภาพ ก็จะเห็นว่าอ๋อมีตรงนี้ แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วย นะครับ เขา detect ได้ว่าอ๋อนี่ก็เป็นตัว subject เหมือนกัน สมมุติเราไม่แก้นะครับ เราเอาเอาอย่างเงี้ย เราจะปรับเพิ่มความสว่างของภาพใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาที่ เมนูที่เรียกว่าโทน คลิกเข้าไป ก็จะเห็นคล้ายๆกับเมื่อกี้เนี่ย มีการปรับความสว่าง ปรับ ความเข้ม นะครับ ปรับแสงสะท้อนปรับเงาอะไรแล้วก็ลองปรับ เลื่อน slide bar ของ Bright นะครับของ Exposure เนี่ยถ้าเราเลื่อนมาสุดเนี่ย เต็มสี่ สี่คะแนนเนี่ยขาวขาวเวอร์เลยนะครับ เราก็ค่อยๆลดลงมาว่าเราจะเอาแค่ไหนแค่นี้จะเวอร์ไปไหม หรืออาจจะสว่างเกินไปเอาระดับสัก ประมาณนี้โอเคเราพอใจประมาณนี้แล้ว ก็ถือว่าเราได้แก้ไข ความสว่างของคนไปแล้วก็กด enter นะฮะ enter อีกทีหนึ่ง พอใจหรือยัง ส่วนตัวคิดว่า เราอยากจะปรับความสว่างกับสีของของรถเนี่ยให้มัน สดใสขึ้นมาหน่อย เราจะทำไง เขาก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับว่า ปรับเฉพาะส่วน นะฮะปรับเฉพาะส่วน เราก็เดี๋ยว เอาอันนี้ออกไปก่อน ก็จะมาที่ สีนะครับเรื่องของการปรับสีแล้วก็คลิกเข้าไป มันจะมีไอ้หลอดหยอด หาตัวอย่างสีอันเนี้ยที่เรียกว่า point นะครับเป็น point color เราก็คลิกตรงนี้แล้วเราไปเลือกดูว่าเราจะปรับ สีแดงนี้ใช่ไหม เราจะปรับสีแดงตรงนี้ เราก็จิ้มไปตรงสีแดง นะครับ เพื่อบอกว่าอะไรที่เป็นสีแดงในภาพนี้เราจะจะปรับส่วนนี้ทั้งหมด มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยสีที่เราเห็นอยู่คือตรงนี้ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่าง สีมันก็จะซีดๆเปลี่ยนไปเลยเป็นสีส้มไปเลยซึ่งไม่ใช่ ของเดิมเราอยู่ตรงนี้ เราอยากจะปรับให้เป็นเป็นสีแดงสมมุติเราเลื่อนขึ้นไปสีมันก็จะเข้ม เข้มขึ้น มาทางนี้หน่อยนะครับ สมมุติเราเอาตรงนี้ให้มันมีความขาวขึ้น พอใจยัง เราคิดว่าไอ้พื้นอันนี้มันตุ่นตุ่นเกินไปเราอยากจะปรับให้มันสว่างขึ้นหน่อย ก็อย่างเดิมเอาสีเอาที่หยอดสีเนี่ยมา คลิกเลือกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่มันเป็นสีตุ่นๆเนี่ยเราอยากจะปรับให้มันสว่างขึ้น นะฮะตัวเนี้ย โอเคถ้าเราเลื่อนนี่มาสังเกตดูนะครับ พื้นนี่ก็จะสว่างขาวขึ้น นะ ดู สดใสขึ้นกว่าเดิม นะครับ ถ้าเรา ลองมาคลิกดูว่าก่อนหลังการแก้ไขเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ลองดู ก่อน หลัง ก่อนหลัง หรือจะเปรียบเทียบโดยมาคลิกตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่าผิดกันเยอะเลย จากภาพเดิมที่มัวซัวมัวซัวตุ่นตุ่นเนี่ย มาปรับแต่งฟ้านิดหน่อย ปรับแต่งน้ำแบบให้สว่างขึ้น ปรับสีลดรางให้สดใสขึ้น ปรับสีพื้นให้สว่างขึ้น ก็ ดูดีขึ้นนะครับ ก่อนหลังนะหรือเราจะ ดูเต็มเต็มภาพอย่างนี้ก็ได้ โดยมากดตรงลูกตาเนี่ย ลูกตานี่ก็คือ จะ เปรียบเทียบว่าถ้าเรากดลูกตาออกก็แสดงว่าก่อนแต่งไม่ได้ปรับอะไรเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ หลังแต่งก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากเลยครับ ก็ลองฝึกหัดกันดูนะ แล้วในคราวต่อไปเราก็จะมา ทดสอบใน เมนูอื่นๆ การใช้เครื่องมืออื่นๆต่อไป ซึ่งมีอยู่มากมายนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม